ร้ายยังไง
<laughs> อีแสนแก้วมันร้าย <laughs> ถามว่าเราเข้าไปอยู่ในนิยายที่ตัวเองเขียนไหม แป๊วไม่ขำ
ถามถามถาม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรวมทั้งท่านที่ไม่ได้ตั้งใจมาชม หรืออาจจะเป็นท่านที่เผลอกดเข้ามาชมนะคะ วันนี้เพจวรรณกรรมรีวิว โดยอาคุงกล่อง จะพาทุกท่านไปรู้จักกับตัวตนที่เสแสร้งตัวตนที่แท้จริงของแสนแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทิพย์นะคะ พรทิพย์ทองพิสิทธิ์สมบัติค่ะ นามปากกาแสนแก้วค่ะ ก็เป็นนักเขียนนะคะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หลงเข้ามาในวงการนักเขียนเนี่ย ก็เริ่มจากประกวด อบรมในโครงการ อ่านเอาก้าวแรกนะคะ รุ่น1ค่ะ แล้วก็ได้รางวัลด้วย ก็คือได้รางวัลรองชนะเลิศนะคะ อันดับ รองชนะเลิศค่ะ จากผลงานเรื่อง Messy Buddy คุณบัดเดอร์ใช่เธอหรือเปล่าค่ะ คราวนี้แหละก็เลยเป็นเหมือนเปิดประตูก้าวแรกเข้าสู่วงการนักเขียนของทิพย์เลย อีแสนแก้วมันร้าย <laughs> ร้ายยังไง คือเอาจริงๆท่อนเนี้ยทิพย์ไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาเห็นเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันอยู่เป็นแบบ description ใน Facebook อะไรเงี้ยค่ะ คือถามว่าร้ายยังไงก็ร้ายน่ารักละกันค่ะ ก็คือแบบชอบไปเหนียบๆกัดๆแซวๆเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบ หยอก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  <laughs> เพื่อนรู้ได้ยังไงว่าเราชอบเขียนหนังสือตั้งแต่ม.ปลาย ก็เพราะว่าเราอะเขียนหนังสือแล้วก็เอาไปขายเพื่อน <laughs> ค่ะ ตอนนั้นเราก็ชอบเขียนหนังสือมาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็เลยแต่งเป็นนิยาย น่ารักน่ารักเรื่องนึง แล้วเราก็เย็บเล่มทำมือเองด้วย แบบว่าไปซีล็อก แล้วก็เย็บเล่มทำมือเย็บแม็กเองนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปขายเพื่อนเล่มละ20 บาท เข้าห้องสมุดโรงเรียนด้วย
ขายดีไหม
ขายดี
แล้ว
<laughs> ขายดี
เพื่อนอ่านแล้วว่าไงบ้าง
เพื่อนอ่านแล้วก็บอกว่าสนุก แล้วก็บอกว่าเหมือนเรื่องของทิพย์กับเพื่อนอีกคนนึงในห้องเรียน ซึ่งมันก็ใช่แหละ ก็เราอะงอนเพื่อนไง เราก็เลยเก็บความงอนเพื่อนนั่นแหละมาเขียนนิยาย คุณครูก็ชอบนะคะ คุณครูที่โรงเรียนก็ชอบแล้วก็อวยพร
ขายคุณครูด้วยเหรอ
ใช่ ขายคุณครู แล้วก็ได้เข้าห้องสมุดโรงเรียนด้วย <laughs> ถามว่าเราเข้าไปอยู่ในนิยายที่ตัวเองเขียนไหม ก็ในทุกๆเรื่องอะจะต้องมีตัวเราอยู่ด้วยไม่มากก็น้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ๊ใหญ่ที่เป็นโจรก็จะมีทิพย์ หรือว่าแทนคุณที่เป็นตำรวจก็ต้องมีทิพย์ แต่ว่า ถ้าเป็นตัวละครที่เด่นชัดที่สุดที่เป็นเราก็น่าจะเป็นเรื่องล่าสุดค่ะ เรื่องมิสเตอร์ยูโดทุ่มฉันเธอที่รักที่เป็นนางเอก <laughs> ค่ะ ก็คือสไตล์ประมาณว่า มันจะมีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงค่ะ ก็คือเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เราเคยบุกเข้าไปจีบผู้ชายคนนึง <laughs> ค่ะ ก็เลยเอามาเขียนเป็นนิยาย
เรื่องจริงสำเร็จไหมที่บุกไปจีบไม่เอาแล้วในนิยายล่ะ
ไม่สำเร็จ <laughs> สำเร็จสิแน่นอน
สำเร็จโอเค
ก็แบบในชีวิตจริงเราไม่สำเร็จอย่างน้อยเรานางเอกเราก็ต้องได้แหละ
แสดงว่าบุคลิกเราเนี่ยกระจัดกระจายไปอยู่ในตัวละครในเรื่องที่เราเขียนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างแทนคุณหรือว่าสามพี่น้องบ้านคุณธรรม แทนคุณแทนขวัญแทนธรรมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีความเป็นตัวทิพย์ในแง่ที่ว่าบางทีเราก็เป็นคนดีจนซื่อเนาะเราอาจจะแบบไม่ทันคนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าอย่างโจรที่เป็นเจ๊ใหญ่ก็คือ เราก็จะมีมุมมองที่แบบทำไมคนนั้นเขาทำไม่ดีแล้วเขายังสำเร็จเขายังได้ดีอย่างนั้นฉันก็ต้องได้บ้างสิวะอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> อุ๊ยมีวะด้วย ก็เลยได้นำไป ใส่ไปในตัวละครในแต่ละบุคลิกของเขาค่ะ วีรกรรมของนางเอก <laughs> ก็ถ้าชัดๆเลยก็ต้องเป็นเรื่องมิสเตอร์ยูโดทุ่มฉันเธอที่รักค่ะ อย่างที่บอกว่าที่ว่าเอาบางส่วนในชีวิตจริงมาเขียนก็คือ <laughs> ในเรื่องที่นางเอกอะ แบบ ตรงเข้าไปบุกเข้าไปจีบพระเอกไงค่ะ ก็คือเรื่องจริงที่แบบเทคไปหาเขาตอน3 ทุ่มก็เรื่องจริงที่แบบใช้กฎ 21 วันในการจีบผู้ชาย <laughs> ก็เรื่องจริง หรือว่าที่แอบไปดูเขาในงานกีฬาก็เรื่องจริงอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมีความแสบๆซ่าๆในมุมของเราอยู่ ก็นำไปใส่ในนิยายด้วย
ไปโชว์ปกให้ดูหน่อยนะครับเล่มนี้
นี
อันนี้คือ
่ น่ารักไหม
แนะนำเลย
มิสเตอร์ยูโดทุ่มฉันเธอที่รักค่ะ เป็นนิยายโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ แนวเกี่ยวกับว่านางเอกอะคลั่งรัก <laughs> แล้วก็บุกเข้ามาจีบพระเอกที่เป็นนักยูโดค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่อง กุ๊กกิ๊กเท่านั้น มันก็ยังมีแบบมีสืบสวนเบาๆเล็กๆ แล้วก็รวมแบบแก๊งเพื่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยเรื่องนี้เคยลงอ่านเอาด้วยนะ
อันนั้นถือว่า
หมายถึงให้ความสำคัญงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตัวละครกับพล็อตจริงๆมันสำคัญแบบว่าสำคัญทั้งคู่แบบทิ้งไม่ได้ทั้งสองอย่าง แต่สำหรับทิปอะทิปให้น้ำหนักพล็อตมากกว่าสักจิ๊ดนึงค่ะ เพราะว่าพล็อตอะมันคือเหมือนลายแทงที่เราจะสะกิดบอกคนอ่านว่านิยายเรื่องนี้เราจะนำเขาไปสู่อะไรอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นตัวละครใหญ่เนี่ยคือตัวละครจะต้องแบบเสน่ห์แรงมากนะ จะต้องแบบเอาอยู่ชนิดที่แบบว่าไม่ว่า คนอ่านอ่ะก็จะอยากติดตามเขาเสมอไม่ว่าเขาจะทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ นักเขียนที่ทำอย่างนั้นได้จะต้องแบบเก่งมากๆ ดังนั้นทิปก็เลยให้น้ำหนักไปทางพล็อตละกันว่าถ้าพล็อตน่าสนใจอ่ะเราก็จะเอาอยู่ มาจากเราด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความขับข้องใจ <laughs> ในเรื่องปัจจุบันที่เราเจออย่างโจรกรรมขำขันตอนนั้นเพื่อนทิปถูกโกงตังค์500 บาทจากทางออนไลน์เงี้ยค่ะ แล้วแบบมันเอาเรื่องไม่ได้เงี้ยเราก็ทำไมอ่ะทำไมความยุติธรรมมันไม่มีจริงในสังคมเผอิญมีงานประกวดพอดีก็เลยเขียนซะเลย <laughs> อย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องรอบๆตัวบางทีได้ไอเดียมาจากการอ่านนิยายของคนอื่น การดูซีรีส์อะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
โอเค
นี่
ถืออะไรอยู่ครับโชว์ให้ดูหน่อย
ถือโล่
โล่ ได้ข่าวว่าเขียนได้โล่เล่าให้ฟังหน่อยโล่นี้ได้มายังไง
โล่จากการประกวดช่องวันอ่านเอาปีที่2ค่ะ ก็ ทิพได้รางวัลนะคะ เป็นรางวัลนวนิยายดีเด่นประเภทนิยายรักค่ะ จากเรื่องดวงใจจอมกระบี่ค่ะ ก็คืองานประกวดเนี่ยเขาเป็นงานประกวดสำหรับ เฟ้นหาวรรณกรรมที่มีคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์แล้วก็เหมาะจะนำไปทำนิยายด้วยค่ะ เราก็ค่อยๆผ่านเข้ารอบมาทีละรอบหนึ่งรอบสองแล้วในสุดท้ายเราก็ได้โล่มา ก็คือประหนึ่งชนะเลิศนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้วเล่มนี้ได้เป็นงานเขียนได้เป็นอะไรไหมครับผลงานนะ
อ๋อ ก็เดี๋ยวในอนาตอนนี้ลงที่อ่านเอาเป็นรายตอนอยู่ค่ะ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะได้พิมพ์รวมเล่มนะคะ แล้วก็ จะเป็นละครช่องวันในอนาคตต่อไปค่ะ
โอเค
ถ้าไม่แจกโล่เนี่ยทิพว่าน่าจะเป็นถ้วยทอง ถ้วยทองแบบถ้วยทอง ถ้วยทองใหญ่ๆ ถ้วยทองแบบถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือหูยาวๆ
อ๋อ
คือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเป็นสีเงินใช่ป่ะคะ แต่ว่าอันนี้เราต้องถ้วยทองเท่านั้น ใครนึกไม่ออกนี่แบบยาหม่องตาถ้วยทองใช่เลย ตอนที่ทิพแบบว่าเขียนงานประกวดอะเราก็แอบซ้อมรับถ้วยทองอยู่นะ <laughs> เราจะจินตนาการฉันรับถ้วยทองจากพี่บอยถกลเกียรติ <laughs> ค่ะแต่โอเค ออกมาเป็นโล่ภูมิใจ คือตอนอบรมช่องวันอ่านเอาเนี่ย คือเขาจะอบรมทางซูมใช่ไหมแล้วแบบว่ามันจะมีกติกามาว่าทุกคนนะต้องเปิดกล้อง ทิปก็แบบต้องเปิดกล้องแต่ตอนนั้นหิวข้าวมากเลย ทิปทำไง ก็คิดว่า เดี๋ยวถึงเวลาเรียนอ่ะไม่มีใครสนใจใครหรอกเดี๋ยวก็ขึ้นสไลด์ทุกคนตั้งใจเรียนทิปก็เลยต้มมาม่ามา แล้วก็สดหน้าจอ <laughs> สดเสร็จไม่พอเมื่ออีกแพลงลงไปแพลงปรากฏวันรุ่งขึ้นที่เพจอ่านเอาค่ะเขาก็ขึ้นแบบประมาณโพสต์ว่าแบบเริ่มแล้วนะครับสำหรับอบรมอ่านเอาก็ช่องวันอ่านเอาอะไรอย่างนี้ปรากฏแล้วมันก็แบบเป็นขึ้นกรอบของเราอ่ะ
อ๋อโชว์ให้คนอื่นเห็น
<laughs> ก็เลยแบบ นี่มีใครเห็นฉันซูดมาม่าไหมนะ <laughs> เห็นใครเห็นฉันลงไปแพงไหมนะ นะคะมาแนะนำลูกรักฝีมือของทิพย์นะคะ อันนี้เป็นเล่มแรก Messy Buddy คุณบัดเดอร์ใช่เธอหรือเปล่านะคะ เล่มนี้ได้รางวัลด้วยนะ รางวัลรองชนะเลิศโครงการอ่านเอาก้าวแรก อ่านเอาก้าวแรกครั้งที่1ค่ะ ก็เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ แบบเราไม่ได้สืบหาคนร้ายกันอีกต่อไป เราจะมาสืบหาคนรักกันในออฟฟิศ นี่เลยค่ะ แล้วก็ ผลงานต่อไปนะคะ อันนี้เป็นโจรกรรมขำขันค่ะ อันนี้ผ่านเข้ารอบโครงการช่องวันอ่านเอาปีที่1นะคะ เป็นเรื่องแบบออกแนวตลกร้าย แล้วก็โรแมนติกคอมเมดี้สืบสวนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของครอบครัว4พี่น้องที่3คนน้องอ่ะเป็นคนดีคนดีแต่ว่ามีพี่ใหญ่เป็นโจร เรื่องราวมันจะป่วนอลหม่านขนาดไหนก็ติดตามกันได้ค่ะ แล้วก็เล่มนี้นะคะมิสเตอร์ยูโดทุ่มฉันเถอะที่รักนี่ก็เป็นเรื่องที่ทิพย์รวมเล่มเองนะคะ เป็นเรื่องของ นางเอกคลั่งรักที่มาบุกเข้ามาจีบพระเอกถึงยิมยูโดนะคะ แล้วก็จะมีความแบบว่าสืบสวนสอบสวนอะไรกันด้วยในที่นี้นะคะเราก็ มาดูยูโดด้วยกันนะคะ จากเล่มนี้ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ดวงใจจอมกระบี่ที่ตอนนี้กำลังลงอยู่ที่อ่านเอานะคะ ในอนาคตก็จะมีพิมพ์รวมเล่มแล้วก็จะมีละครช่องวันด้วยค่ะ ค่ะ มาพูดคุยกันเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เพจ Facebook ค่ะ แสนแก้วสะกดตรงตัวเลยค่ะสอแอนอแสนกอแอลบอแก้วไม่โทแก้วค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ